สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็เอา ขี้วัวนะครับ ลงใส่แปลงหญ้านะครับเผื่อเป็นไอเดียนะครับ วันนี้ ก็ ทดลองนะครับ โดยการทำเป็นกระบะต่อพ่วงท้ายนะครับ เอาขี้วัว ลงในแปลงหญ้านะครับ โดยไม่ต้องใช้คนเขี่ยลงนะครับ โดยใช้ แหลกลงเลยนะครับนี่ครับ แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ใช้อย่างนี้นะครับ ลดการใช้แรงงานนะครับ นี่ครับ ก็ ถือว่า รวดเร็วนะครับ รวดเร็วประหยัดแรงงานนะครับ อันนี้เป็นกระบะนะครับ เรายกขึ้น เทลงนะครับ หมดเกลี้ยงนะครับ ลองได้ดูนะครับ อันนี้ต้อง ให้เครดิตทีมงานเอกชัยแทรกเตอร์นะครับ ที่ออกแบบ เครื่อง ชุดตักขี้วัวให้นะครับนี่ ชุดตักขี้วัว ครับ ใช้แรงแหลก ตักลงนะครับ ครับหลังจากเราตักหมดแปลงเราก็ เสริมขี้วัวนิดนึงนะครับนี่ก็เสียงดังเดี๋ยวพามาดูตอนตักขึ้นนะครับ พาเดินมาดูตอนตักขึ้นนะครับนี่ อันนี้เป็นขี้วัวเก่านะครับ ดันออกมาในช่วงฤดูฝนแล้วนะครับทำให้ขี้วัวมัน แน่นนิดนึงนะครับ มาดูตอนตักขึ้นนะครับ ของ ขี้วัวเดี๋ยวมาดูตอนเอาขึ้นครับ ตอนเอาขึ้นก็ไม่ต้องใช้คนตักนะครับ ดูนะครับ ประหยัดนะครับประหยัดแรงงานนะครับ เรียบร้อย นะครับ เพราะขี้งัวมันแน่นนะครับรอบนี้เลยตักได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ต้องดำใหม่นะครับ ก็ยังดีนะครับ ดีกว่าคนตักอยู่นะครับ อันนี้ใช้รถทุนแรงเยอะนะครับ ก็เอามาลงในบริเวณใกล้ๆนะครับ ไปแล้วครับ เผื่อท่านใดมีไอเดียเจ๋งๆนะครับก็ลองออกแบบดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ